สวัสดีครับ นะครับในคลิปนี้เราจะพาชม บัว ที่หน้าเขต สำนักงานเขตบึงกุ่มนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินชมกันนะครับ นี่ เขากำลังจัดภูมิทัศน์นะครับ เดี๋ยวถ้าบัว ออกดอกเต็มที่เดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พาเดินชมตอนนี้ก็มีดอกบัว เริ่ม นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ยังไม่ได้ออกเต็มที่ยังไม่ได้บานเต็มที่นะครับ บรรยากาศ ที่ บ่อบึงบัวตรงนี้นะครับอยู่หน้าสำนักงานเขต บึงกุ่มนะครับ อยู่ข้างหน้าสวนเลยนะครับข้างใน ตรงโน้นนะครับนี่ในหน้าสำนักงานเขตบึงกุ่มข้างใน สวนตรงโน้น นะครับก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกาย ชื่อฟึบนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมกันนะครับ ตอนเย็นๆก็มานั่งพักผ่อน ได้นะครับ ประมาณนี้ จะมีจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปนะครับสวยงาม วันนี้วันที่ เท่าไหร่ วันที่22 เดือน 10 22 ตุลานะครับมาถ่ายทำวันที่22 ตุลาวันนี้ อุทยานบัวเขตบึงกุ่มสวยไหมครับ เงินบัวเขตบึงกุ่มนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มีสองบ่อตรงกลางนี้ก็ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปนะครับเดินเข้าไปเที่ยวกัน ก็จะประมาณนี้ ชื่อ ก็มีก็ตอนเย็นๆนะครับตอนเย็นๆนะมา เที่ยวกัน ตอนนี้ผมมาตอนกลางวันนะครับแดดก็จะร้อนหน่อยแต่ตอนเย็นๆก็มานั่งตรงนี้ก็จะเป็นจุด เช็คอินเดี๋ยวเดิน พาเดินเข้าไปดูนะครับชื่อ นะครับบัวกำลัง จะออกกำลังจะบานนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตตอนที่บัว มันบานเต็มที่เลยให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ นะครับบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อแรกนะครับที่ติดกับถนนนะครับติดถนนเสรีไทย นะครับฝั่งนี้เป็นถนน มีสองบ่อนะครับก็อีกบ่อนี้นะครับ ก็จะเห็นสป้ายสำนักงาน เขตบึงกุ่ม พาเดิน ตอนเย็นๆใครว่างมาออกกำลังกายก็มาถ่ายรูปมาเช็คอินกันได้นะครับ สถานที่พักผ่อน ถนนก็สวย ตอนนี้เย็นก็มานั่งได้นะครับเนี่ยก็จะร่มหน่อยแต่ตอนกลางวันนี้ มันเพิ่งจัดภูมิทัศน์ ก็ยังไม่มีต้นไม้ร่มรื่นสักเท่าไหร่นะฮะ ตอนเย็นๆก็มานั่งกัน สวยงามนะครับสวยงาม บรรยากาศร่มรื่นตอนกลางวันเนี่ยเราก็ไปนั่งในสวนนะครับ ในสวนสำนักงานเขต ในสวนสาธารณะบึงกุ่มเนี่ยข้างในเนี่ยเป็นสถานที่ออกกำลังกาย ตอนเย็นเราก็มาเดิน ถ่ายรูปตรงนี้ได้ นะครับ สวนบึงบัวบึงกุ่ม สวยงาม โอเคนะครับในคลิปนี้ก็ เดี๋ยว ตอนที่บัวบานเต็มที่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ